เลื่อนไม่ได้ เพราะใจ
เอ่อเข้า
ตาตา
ของห่วงถึงอ่า เตรียมใจทำ ต่อหน้าเล่นแบบเดิม ก็ได้
ตอน
ถูกคว้าไปควงต่อหน้า
ถูกคว้าไปควงต่อหน้า
เออเล่นแบบที่เราเล่นเออ
ไป
ถูกคว้าไปควงต่อหน้า
เฮ้ยไอ้แดง
ครับเจ๊
แกทำอะไรของแกเนี่ยฮะแก้วฉันแตกหมดแล้วจะพังร้านฉันหรือไงฮะ
ผมขอโทษจริงๆเจ๊ผมไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ได้ตั้งใจเหรอ วันก่อนเนี่ยนะแก ทำถังน้ำแข็งแตก และฉันเนี่ยต้องไปเสียเงินเป็นพันๆให้กับโรงงานน้ำแข็งฮะวันนู้นเนี่ยแกไปทำน้ำซุปร้อนๆหกใส่ลูกค้าฉันเนี่ยต้องไปเสียเงินค่าทำขวัญให้ลูกค้าแล้ววันเนี้ยทำไมทำแก้วแตกอีก จะบอกว่าไม่ได้ตั้งใจเหรอฮะ
ครับเจ๊ผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆนี่เจ๊
ฉันทนแกไม่ไหวแล้วนะเว้ยนี่แกออกจากร้านฉันไปเดี๋ยวนี้เลยฉันไล่แกออกนี่แล้วเงินเดือนเนี่ยอย่าคิดนะว่าฉันจะให้เนี่ยฉันถือว่าเป็นค่าที่แกทำข้าวของฉันพัง
เอ้า ไม่ได้นะเจ๊ถ้าเจ๊ไล่ผมออกแล้วแล้วผมจะเอาอะไรกินล่ะเจ๊
แกก็ไปสมัครงานที่อื่นดิไป
เจ๊
อะไร
ไม่ได้เจ๊ไล่ผมออกเลยนะ
เฮ้ย ไปฉันไล่แกออกแล้วออกไปเดี๋ยวนี้เลย ออกไป
คิดว่าฉันจะจบแค่นี้เหรอเจ๊ เดี๋ยวคอยดู
อืม เต็ม นี่มานี่เลย ตรงนี้เลยลูก เจ๊ นี่อะน้ำซุปสูตรต้นตระกูลเจ๊อะ
โอ้ไม่ใช่นะคะ เจว่ามันต้องมีอะไรผิดพลาดแน่นอนเลยค่ะ
ผิดพลาดบ้าบอเลยกบอยู่ในกลางน้ำร้อนขนาดเนี้ยเดี๋ยวผมจะเอาเรื่องเจ๊ถึงที่สุดเลยคอยดูนะจะให้ร้านเจ๊งเลย
ใจเย็นๆก่อนนะคะ
ไม่เย็นแล้ว
มันเข้ามาอยู่ได้ไงอ่ะ
เป็นไงลูก
อืมขมมากเลยค่ะ
แล้วหน้า โดนข้าทั้งขวัญบานแน่ๆเจ๊ อยากเคี่ยวกับฉันดีนะ
มา ซื้อ ปิกอัพ หมดแล้ว
หนังสือเป็นเสมือนคลังที่รวบรวมเรื่องราว ความรู้ ความคิด วิทยาการทุกด้านทุกอย่าง ซึ่งมนุษย์ได้เรียนรู้ได้คิดอ่าน และเพียรพยายามบันทึกภาษาไว้ ด้วยลายลักษณ์อักษร หนังสือแพร่ไปถึงที่ใด ความรู้ความคิดก็แพร่ไปถึงที่นั่น หนังสือจึงเป็นสิ่งมีค่าและมีประโยชน์ที่จะประมาณมิได้ ในแง่ที่เป็นบ่อเกิดการเรียนรู้ของมนุษย์ พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร